สวัสดีครับผมต้นฮักกกอกนะครับนี่นะครับ พระก็กำลังเดินมาแล้วนะครับ ในขณะนี้นะครับ ก็ยูทูบเบอร์นะครับ ก็กำลังรอใส่บาตรกันนะครับ
เราต้องนั่งไกลหน่อยเพราะกล้องเราอยู่
นี่นะครับ เมื่อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะครับ
มาแล้ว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 พระนะครับมาแล้วนะครับ มารับบิณฑบาต ครับมาร่วม ใส่บาตร
นี่นะครับ ลุงเต่าทองก็มาใส่บาตรด้วยนะครับ ในตอนเช้าของทุกวันนะครับป้าหวังนะครับป้าหวังนี่นะครับป้าหวังนะครับ
11ท่านกดไลค์อยู่กับบางออนทุกวันแล้วก็ ตอนนี้กระบาด
สาธุสาธุด้วยนะครับ นี่นะครับ ป้าหวังก็มารอใส่บาตรเหมือนกันนะครับป้าหวังนะครับ
โอ้ในป้าจำลองตื่นเช้า
วันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ ก็มีพระคุณเจ้าครับจำนวนสามรูปนะครับ
คุณดำลั่นบ้าน
พระอาจารย์บุญมา
ดูบนตาย
ก็เป็นพระอาจารย์สมบัติรูปที่สามก็เป็นหลวงพ่อเฉยครับ
ป้าจำลอง
พระอาจารย์บุญมาเจ้าอาวาส
บังกล้องเหรอ
นี่นะครับ ป้าคำใสนะครับ แล้วพี่เสือพาไปนะครับ ก็ใส่บาตรด้วยนะครับ
นี่ค่ะนี่คือภาพบรรยากาศยามเช้าๆนะคะ
นี่นะครับ
โอ้ของเราแม่สวัสดีจ้าหายดียัง
ก็ค่อยยัง
ยังช่วยแล้วเนาะ
สวัสดีครับ
โอ้ยแม่ผอมลงเยอะเลย ผอมหุ่นดีเลยทีนี้นะคะ แม่ก็มาแล้วนะคะแม่จำลองมาแล้ว นี่นะคะ
เห็นทำไมสาวขึ้นขนาดนี้
นะคะแม่ก็
ไม่สบายไม่ได้กินข้าว
มาออกมาใส่มาเดินมาออกมาได้แล้วนะคะ
ข้าวได้
ครับ เมื่อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ
หมู่บ้านกกอกนะคะ เนี่ยค่ะ
เราเดี๋ยว
ใส่บาตร
ว่าจะฝาก
นะคะ นะคะ morning ค่ะพี่ต้อย สาธุอนุโมทนาบุญด้วยนะคะ
นี่นะครับ
นี่นะคะสาธุสาธุค่ะ
เดี๋ยวไปเอา
คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆเนาะใส่บาตรยามเช้านะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
นะครับ เมื่อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ
ดูถามอาการความเป็นห่วงคุณยายนะคะแต่ว่าเราก็ไม่ได้ไปเนาะ ความคิดถึงก็มีฝากแอดมินไป
นะครับ
สาธุอ้าว อันนี้ก็ลูกเสือนะคะ แม่คำใสไม่ได้ เอากับข้าวเพราะว่าไม่ทันจะไปซื้อผัก ขอให้ บุญกุศลวันนี้
นี่ครับตาชาญนะครับก็มาแล้วนะครับ
แม่คำใสและลูกเสือขอให้ บุญกุศลหนุนนำนะคะสาธุแม่คำใส ฝากเขา
มีติดภารกิจอยู่ตรงนี้นะคะแม่เป็นไงบ้าง
เดี๋ยวเสือเก็บโต๊ะก่อนสักหนึ่งนะ
โอ้นะคะก็แม่ก็ผอมซูบลงไปเนาะ นะคะ
ท่านผู้ใหญ่อยู่นั่นเหรอ
จ้ะร้านแม่
ยังจะเอาขนมจีนมา ขาย
อืมจ้ะ
ขนมจีนแห้ง
เออได้ดีดีแม่ดี เออ นี่ค่ะแม่ก็รู้สึกว่ายังเหนื่อยๆอยู่เนาะ แม่ก็ยังอุตส่าห์ที่จะมา เป็นห่วงเป็นใยนะคะ
กันฝนที่คุณพอลลี่ให้นะ
อันนี้นะเจ้าเอาไว้ใช้เลยของแม่เยอะ
บอกอันนี้ยานี่แม่อ่านก่อนนะ อ่านก่อนแต่มันไม่เป็นอันตราย ถ้าเราจะ
สวัสดีค่ะ
อุดฟันหรืออะไรนี่มันไม่เป็นอันตราย
แต่
แม่อ่านฉลากมันก่อน
มันไม่ได้เป็นรูนะ
ไม่ได้เป็นรูแต่เราเอาอย่างนี้แม่
น้ำมันเหลืองเหรอ
แม่เอาแม่เอามือแปะแล้วก็ทาใส่กับเหงือกน่ะ ทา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 จากเหงือกแล้วแม่ก็ อมไว้ อมไว้ แล้วก็ให้มันหายรสชาติ ทาทาบ่อยๆแล้วแม่จะรู้สึกว่า มันจะชาแล้วมันจะค่อย หายปวด
แต่มันไม่ได้ปวดแล้วเดี๋ยวนี้มันเลิกแล้วเมื่อวานก่อนมันบวม
ใช่
อ๋อ ฟันโยกเหรอฟัน
นี่คุณแม่ ถึงแม่จะหายปวดแต่
ฟันโยกอายุเยอะก็จะเป็นอย่างนี้
ใช่ครับ
ฟันเริ่มคอน
ฟันเริ่มคอน
ตัวนี้น่ะมันจะสมานแผลข้างใน คือเราทาข้างนอก แต่มันไปรักษาข้างใน แต่ถ้าแม่มีอาการแบบปวด แบบรู้สึกเฮ้ยทาเข้าไปแล้วหนาวสั่นคุณแม่ไม่ต้องตกใจนะ มันจะมีอาการแบบซึมเข้าไปแล้วมันจะหนาวหนาวข้างในนะ มันจะหนาวสั่นแบบมันสมานแผลข้างในอ่ะ แม่ก็นอนไปเลยนอนห่มผ้าไปเลยนะแล้วตื่นมาแล้วแม่จะ
ทายาอะไรคือพิลึกแท้ทาอะไรนะ
เอาจริงๆนะเพื่อนน่ะบอกว่าทาแล้วมันเย็นเข้าไปในกระดูกอะไรอย่างเงี้ย
คุณ ต้อม
นี่ค่ะ
ครับพี่ต้อมนะครับ
พี่จันสีบอกว่าหายไวๆนะคุณ
นี่นะครับนี่นะครับเมื่อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กันด้วยนะครับ
เราไม่ได้ เดินทางไปตรงนู้นเนาะ
ครับเดี๋ยวเราก็
นะคะ ก็ความห่วงใยเรา
ก็ขอขอบคุณ FC ทุกท่านนะทุกช่องค่ะที่เป็นห่วงยายเนาะโดยเฉพาะเสือเมื่อวานในเท่า
มีเสมอ ค่ะ
แต่ก็ไม่ได้กินนะของเสือนะมันเหมาะเขาไม่ให้กิน
ไม่กินไม่ได้
มีส้มตำเนาะ
เออ
ให้ไอเลกิน
จ้ะไม่เป็นไร
ชิ้น
ไม่เป็นไรอย่างน้อยก็ได้ให้น้องเลเนาะแม่เนาะ
เซตไอเล
เสร็จได้เลย
ไอเล
เสร็จไอเลยเลยนะครับ
กระเป๋าป้าจำลองสวยค่ะพี่อ้อยขอบคุณมากค่ะ
กระเป๋าร้านผ้าคาม
ร้านผ้าคราม
ที่บ้านหนองบอง
ค่ะ
800อันนี้แต่ว่าเพิ่นให้
ดูคุณแม่ก่อนนะคะ คุณแม่จะผอมลงไปเยอะแล้วค่ะดูค่ะ
โอ้ก็ผอมแล้ว
เนี่ยค่ะ
ดีเลยค่ะ
ไม่ได้กินอิ่มเนาะมันกินข้าวไม่อร่อย
ใช่ใช่ไม่สบายเนาะ
สวัสดีคุณบุญแท้นะครับ
สวัสดีคุณยิ้มใหญ่นะครับผม
FC ก็บอกว่ายายไม่ไปบ้านลุงพลโอ้ยเจ้าของก็จะเดินไม่ไหวจะไปยังไงได้
<laughs>
ไปไม่ไปก็ช่างเลยอยู่นั่นนะไอเอ็นอยู่ มีคนเยอะแยะ
ค่ะ
ดูแล
อันนี้ก็เพิ่งออกเวรนะครับเดี๋ยวเข้าเวรก่อน เมื่อคืนเสือก็นอนอยู่ตรงนี้ นอนเต็นท์หนูก็นอนเนี่ย
ลุงพล
แม่หนูนอนนี่หนูเอาของลุงจิมมี่นอนหน้าบ้านลุงตั้งกล้องมาทางนี้ แต่ก็นอนไม่ค่อยหลับอะนอน ส่วนต้นฮักก็อยู่หลังบ้าน
ครับ
ต้นฮักออกเวรตอนกี่ทุ่ม
ออกดึกประมาณสัก4 ทุ่มกว่า
เออเออ
เป็นอยู่
พี่จำนงบอกว่าหายไวๆนะคุณยายรองนะ
ครับผม
ก็ยัง
เมื่อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับ
ไม่ได้นั่งรถด้วยนะ
เดินมาแต่ก็เมื่อยขาแอน
นะครับ แล้วก็เมื่อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมชมกันคนละสัก3 นาทีเป็นอย่างน้อยนะครับ เพื่อที่จะได้อัพยอดเวลาให้เพิ่มขึ้นด้วยนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ
10 นาทีป้าลืมนึกว่าไลฟ์สดว่ะ
นะครับ แล้วก็คลิปนี้นะครับ
น้องแอนไลฟ์สดอยู่ค่ะพี่ไม่มันหมุนอยู่พี่ค่อยโทรตอนลงไลฟ์ได้ไหมคะ
ต้น นะครับ ก็ขออนุญาตลงคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ เมื่อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามให้ต้นฮักกกอกด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ รับชมกันคนละ3 นาทีเป็นอย่างน้อยนะครับ เพื่อที่ยอดเวลาจะได้ขึ้นนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ